กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆท่านทุกๆองค์เจ้าค่ะ โยมแม่ขอโอกาสมาปลูกโพนะเจ้าค่ะ แต่คำว่าปลูกโพนี้ พระคุณเจ้าทั้งหมดได้รับการปลูกมาแล้ว โยมแม่ก็จะมาเพียงขอแค่รดน้ำให้กับต้นโพทั้งหมด ซึ่งโยมแม่เชื่อมั่นว่าในทั้ง 120 รูป หรือขณะนี้ยังไม่ถึงก็ตาม ทุกๆองค์นั้น โยมแม่เชื่อมั่นว่าจะเป็นโพอย่างใดอย่างหนึ่งใน3ประการ โพธิคือปัญญาเพื่อการตรัสรู้ โพนั้นคือต้นโพ โพนั้นคือมรรคผลนิพพาน โพนั้นคือโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ ซึ่งพระคุณเจ้าทั้งหมดเหล่านี้หลายองค์นั้นก็ดำเนินปฏิปทานี้อยู่แล้วนะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นกลุ่มของธรรมยาตรา ตามรอยบาทพระศาสดา อินเดียเนปาลนะคะ เป็นกลุ่มที่9 โพ ที่ปลูกนั้น โยมแม่ก็คิดว่าโพประเภทที่1ซึ่งยิ่งใหญ่มาก ในที่นี้ก็อาจจะมี นั้นก็คือ โพธิสัมมาสัมโพธิ ปรารถนาที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น อีกประเภทหนึ่งก็คือปัจเจกโพธิ และประเภทสุดท้ายก็คือสัมมาสาวกโพธิ ซึ่งอาศัยพระธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นค่ะ ซึ่งในโพธิประเภทแรกนั้นเป็นโพธิที่ยิ่งใหญ่มากนะเจ้าค่ะ เพราะต้องอาศัยเวลาแห่งการดำเนินปฏิปทาด้วยบารมี30ทัศนั้นถึง 20 อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปโดยพิสดารนั้นคือ793โทษค่ะ794 7นั้นก็คือคิดในใจ ซึ่งการคิดในใจต่อหน้าพระพักตร์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีเป็นอเนก แต่เนื่องจากทรงรู้ว่าบารมี10ของพระองค์นั้นยังไม่บริบูรณ์ อีก9อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปนั้นก็ ด้วยกายนะคะ แต่ก็ไม่ได้กล่าวอะไรออกมา เพราะความตั้งมั่นในใจยังไม่มั่นคงนั่นเอง ในที่สุดใน4อสง